ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนอบต.หนองหลวงเขาปราบโควิดจนอยู่หมัดอำเภอเฝ้าไร่หนองคายนะ <laughs> จะบอกให้
อยู่ที่ไหนเนี่ย
จังหวัด
อยู่หนองคายไม่อดตายหรอกนะ จะปลูกพืชแตงกวาหรือทำไรยา
ทำอะไรกันเนี่ย
ป้องกันโควิด
การโควิด -19
-19 เต็มที่
ตำบลหนองหลวง
นายกกระแตนายกหญิงของอบต.หนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายเป็นคนหลั่นล้า
ต้านโควิด -19 เย้
<laughs> แต่หลั่นล้าแล้วได้เรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการตั้งรับตื่นตัวกับโรคโควิด -19 เธอนำเงินกองทุนตำบลที่ร่วมกับสปสช.มาใช้ระดมทีมสาธารณสุขรพสตอสม.และนักเรียนผู้สูงอายุ
พวกเราอยู่แบบมีความสุขไม่ประมาทการ์ดเราไม่ตกร่วมด้วยช่วยกันในการเฝ้าระวังไม่ให้โรคไวรัสโคโรนา 2019 มาทำลายพวกเรา พวกเราต้องสู้ไปด้วยกัน
ระดมเดินเคาะประตูบ้าน
เชิญชวนไปฉีดวัคซีน
เชิญชวนให้ชาวบ้านไปลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนและรณรงค์วิธีการป้องกันโรคโควิด
พื้นที่ดูแลประชาชนไม่ให้ติดโควิด เมื่อวัคซีนพร้อมก็จะพาประชาชนทุกคนไปฉีดวัคซีน
ประชาชนในอำเภอเฝ้าไร่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทุกคนจะได้รับวัคซีนแน่นอนครับ
เฝ้าระวังแยกญาติที่มาจากต่างถิ่นป้องกันการติดต่อประสบผลสำเร็จครับทำให้โควิดทุกตัวไม่กล้าออกมาเยือนอบต.หนองหลวงนี่คือจุดแข็งของหนองหลวง
ท่านนายกแข็งแรงมากเข้าใจพาทุกคนไปสู่ความเข้มแข็งไปสู่ความปลอดภัยต้องขอบคุณท่านนายกมากเลยอยากจะให้เป็นตัวอย่างให้ท้องถิ่นอื่นๆเอกว่ายอด
เรื่องนี้
แต่ว่าเยี่ยม
ยอดเยี่ยม <laughs> สรุปไปสรุปมาสรุปว่าการหลั่นล้ากลับเป็นผลดีโควิดหนีไปแล้วครับ
เอาอยู่ไหมเนี่ย
เอาอยู่
หนองคายบ้านฉันยิ่งนับวันยิ่งดีอะไรอะไรก็ happy เพราะมีดีมากหลาย เป็น AEC ไม่ worry เลยพี่ชาย มัน simple ง่ายได้คนหนองคายโอเคโอเค
ข่าวดีๆกับพี่คำรณวันนี้ถ้าทุกหมู่บ้านตำบลเจอคนเก่งและแกร่งโควิดร้ายก็จะแหว่งวิ่นสิ้นได้เหมือนอบต.หนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่หนองคายนะ <laughs> จะบอกให้
มัน simple ง่ายได้คนหนองคายโอเคโอเค